Boom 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 boom
อ่าถูกต้อง ครับ ตรวจทำข้อสอบไปทางไหนทางไหนก็ตอบพอตอบปุ๊บ
นี่คงเป็นการสอบใบขับขี่ที่เงียบที่สุดในโลก เด็กๆจากโรงเรียนโสตศึกษาปานเลิศเหล่านี้ ต่างก็รู้ดีว่า คือสิ่งสำคัญจำเป็นในการดำรงชีวิต เรื่องสามัญธรรมดาที่คนอื่นๆรู้สึกดารดาษ กลับเป็นเรื่องที่แสนมหัศจรรย์สำหรับพวกเขา การมาแจ้งเรื่องบัตรประชาชนบัตรคนพิการที่อำเภอ ตลอดจนการไปโรงพยาบาล เรื่องเหล่านี้คือทักษะแห่งชีวิตที่ครูพรศิริตันพัฒนา ครูผู้หูหนวกนำมาจัดเป็นกิจกรรมในหลักสูตรสอนศิษย์หูหนวก เพราะครูที่เป็นคนหูหนวกด้วยเช่นกันนี่เอง ครูพรศิริจึงรู้ว่า สิ่งใดที่คนหูหนวกต้องการ และมีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิต
คุณครูพรศิริเนี่ยเขาน่าจะมีความ เก็บกดที่เขาพิการแล้วเขาอยากจะเห็นเขาเนี่ยมีความสามารถทำอะไรได้เหมือนคนอื่น เขาก็เลยสะท้อนไปให้ ลูกศิษย์เขาอะ เราเพิ่งเคยเห็น จากโรงเรียนเนี้ยที่พาเด็กออกมาสัมผัสกับ ชีวิตจริงๆนะฮะแล้วเราก็พบว่าเฮ้ยเขาทำได้เนี่ยถ้าเปิดโอกาสให้เขาแล้วเขาทำได้จริงๆ
กิจกรรมที่จำเป็นไม่ว่าจะเป็นการไปไปรษณีย์ การไปสมัครงาน การไปโรงพยาบาล กิจกรรมต่างๆเหล่านี้ คือหลักสูตรที่นำมาสอน และถ่ายทอดให้เด็กๆคุ้นเคยและทำเป็น
ว่าการไปที่ต่างๆอ่ะยาก ถ้าเกิดว่าจบม หก ไปแล้วที่จะไปในหน่วยงานต่างๆก็ไม่เคยฝึกมาก่อนก็จะไม่กล้าไปแล้วก็จะถ้าอายุมากแล้วจะเข้าไปที่ไหนยังไงก็จะยากแล้วเกิดว่าโรงเรียนน่ะได้จัดให้ก่อนมีโครงการแบบนี้ก่อนเด็กรู้แล้วเคยมีประสบการณ์แล้วก็จะสามารถไปได้เช่นเดียวกับโครงการเรื่องชีวิตนะคะถ้าเกิดว่าไม่มีก็จะออกไปทำประสบการณ์ดำเนินชีวิตก็จะยากถ้าเราไม่ฝึกก่อนค่ะ
หลักสูตรและกิจกรรมต่างๆ ที่ครูพรศิริได้สร้างสรรค์ขึ้นมา ภายใต้โครงการทุนครูสอนดีนี้ ไม่เพียงแต่ยังประโยชน์ให้เกิดกับนักเรียน หากยังเป็นแรงบันดาลใจ เป็นต้นแบบของการทำหน้าที่ครูให้กับเพื่อนๆครูคนอื่นๆอีกด้วย
เรียนรู้มากที่สุดคือการให้ค่ะ การให้ให้ที่แบบไม่ต้องหวังผลตอบแทน ให้เขาได้มีชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุขก็รู้สึก การให้มีมีความสำคัญมากนะคะ
เรื่องแสนสามัญแต่เป็นสิ่งอัศจรรย์สำหรับคนที่ขาดพร่องอย่างคนหูหนวก สิ่งที่อาจารย์พรศิริจากโรงเรียนโสตศึกษาปานเลิศแห่งนี้ได้ทำนั้น เป็นการพาเด็กๆฝ่าข้ามความไม่สะดวกทั้งมวล ใช่หรือไม่ว่า ครูสอนดีท่านนี้ ได้ทำให้เรื่องมหัศจรรย์ในโลกเงียบ เชื่อมต่อกับโลกสามัญได้อย่างเท่าทันและเท่าเทียม
มีชีวิตดีวันนี้เพราะครู และก็เพราะครูทำให้รู้สู้ไป สอนให้คิดเป็นเรียนเป็นฝันเป็น สอนเรื่องยากเย็นจนเห็นว่าง่าย